เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับผมมารีวิวกระชับฉับไวนะครับผมกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z สี่ประตู Hi-Rider นะครับหรือว่าตัวยกสูงนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นตัวสีบรอนซ์เงินด้วยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่หกหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้าได้ยินไม่ผิดเลยครับเพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองสำหรับตัวนี้นะครับวันนี้ก็จะพามาดูรอบคันภายนอกภายในกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับในตัวโฉมปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับผมก็ไล่จากด้านหน้าไปก่อนอย่างเช่นเคยนะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมนะพร้อมไฟ daytime นะครับไฟเลี้ยวด้านบนด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับเป็นคิ้วโครเมียมด้วยนะครับผมตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมแล้วนะครับผมตัดด้วยภายในที่เป็นสีดำนะครับก็ต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวสวยงามดีนะครับสำหรับตัวนี้รถสีบรอนซ์เงินเนี่ยดูแลง่ายด้วยนะครับผมนี่กระจังหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับไล่มาด้านข้างนะครับผมมาดูตัวล้อแม็กกันบ้างนะฮะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับสเปคเดิมโรงงานอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมอ่าเป็นรถหกรูนะครับหน้าดิสหลังดัมนะครับยางตัวนี้เป็นยางปี ยี่สิบ นะครับผมดอกยางยังเต็มอยู่ใช้งานได้เลยนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างต่างๆอะไรก็จะบอกว่าอยู่ท่าที่กริปมากๆนะครับผมรถปี สิบหก ก็จริงนะครับแต่เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆแค่ หกหมื่นกว่าโลต้องบอกว่าใช้น้อยกว่าเกณฑ์แบบมากๆเลยดีกว่านะครับผมนี่บันไดข้างมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมเบ้ารองมือจับนะครับเป็นโครเมียมทั้งสี่ด้านเลยนะครับที่ตรงกระจกหูช้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวโลโก้ Hi-Rider ก็มีติดมาให้นะครับส่วนภายในนะครับเปิดดูเลยนะครับผม รุ่นนี้ภายในเนี่ยก็ต้องบอกออปชันเนี่ยไม่ได้ให้อะไรมาเยอะมากนะครับอย่างเช่นตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ไม่ใช่ multifunction นะฮะเป็นพวงมาลัยปกตินะครับไม่มีหน้าจอนะครับมีเป็นตัววิทยุปกตินะครับอ่าตัวนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะครับผมแต่ว่าใส่แผ่น ดี วี ดี ได้เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแฟลชไดรฟ์อะไรได้หมดเลยนะครับผมตัวแอร์นะครับตัวนี้แอร์ยังเป็นแอร์ปกติอยู่แอร์หมุนนะครับส่วนตัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับมีบวกลบให้นะครับผมอ่าแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นช่องเก็บของปกตินะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้เป็นตัวเบาะเป็นกำมะหยี่นะครับผมยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับรุ่นนี้ยังเป็นเบาะธรรมดาอยู่แผงคอนโซลต่างๆก็จะเป็นโทนดำหมดเลยนะครับ แผงต่างๆก็เป็นโทนดำแต่หลังคาก็จะเป็นโทนเบจนะครับผมก็หลังคาสว่างสว่างดีนะครับด้านหลังนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับมีพักแขนมาให้นะฮะพักแขนก็อ่าประมาณนี้นะครับผมแอร์หลังไม่มีนะแต่ว่ามีช่องเก็บของนะครับเป็นช่องใส่แก้วโอ้โหเฟี้ยวเลยนะฮะมีช่องแบบใส่แก้วแบบพับเปิดปิดได้ด้วยนะครับผม ก็ต้องบอกว่าสวยงามทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็กระบะนะครับตัวพื้นที่ใช้สอยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมรถสี่ประตูก็จะได้พื้นที่กระบะเนี่ยน้อยหน่อยแต่ว่าก็แบ่งครึ่งๆเนาะเก็บของได้ครึ่งนึงห้องโดยสารครึ่งนึงนะครับก็ match ดีนะครับซื้อเป็นรถบ้านรถครอบครัวหรือว่าซื้อเป็นรถใช้งานประกอบอาชีพก็ได้นะครับสำหรับตัวรถที่เป็นสี่ประตูนะครับผมยกสูงอย่างนี้ก็ขับสบายด้วยนะครับผมอ่ะไล่มาด้านหลังกันต่อเลยนะครับตัวกันชนท้ายก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าในตัวเกรดรุ่นก็เป็นตัว Z นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์เขาชื่อว่า ดี ดี ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ที่ให้มานะครับผม นะตัวที่เปิดก็เป็นโครเมียมนะครับมีโลโก้นะครับ Isuzu D-Max ซ้ายอ่าด้านซ้ายนะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะครับนี่พาเดินดูรอบคันแบบนี้เลย นะฮะนี่บันไดข้างก็ประมาณนี้เลยนะครับฝั่งนี้บ้างดีกว่านี่มองมุมมองก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่ากว้างขวางดีนะสำหรับตัวสี่ประตูคันนี้นะครับซื้อไปใช้งานเนี่ยครบเลยบางคนเนี่ยอ่ากำลังมองหารถไปใช้งานอยู่ว่าราคาไม่สูงมากนะครับคันนี้ก็ได้สี่ประตูยกสูงนะครับผมแล้วก็เป็นรถแบบว่าเขาเรียกอะไรอะแบบรถเน้นใช้งานก็ได้รถบ้านก็ได้นะครับแล้วใครที่กำลังมองหาราคาไม่สูงมากเนี่ยคันนี้ผมมองว่าคุ้มเลยเพราะว่าได้โฉมปีสิบหกก็จริงนะครับแต่ว่าเลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่านะครับผมอ่าคันนี้ราคาตั้งขายเนี่ยพาดูเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ราคาตั้งขายเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่เลขไมล์ไม่ได้โกหกเลยนะครับ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองรถปีสองพันสิบหกนะครับประวัติการชนหนักอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนนะครับการันตีเพชรยนต์ รถสวยรถสวยทุกคันคัดเกรด เอ ทุกคันนะครับก่อนเพชรยนต์เลือกเลือกแต่ละคันมารีวิวเนี่ยคัดแล้วคัดอีกนะครับผมอ่าแต่ส่วนใหญ่รถที่จอดอยู่ในโกดังของเราเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกเลยว่าการันตีสวยเดิมทุกคันแน่นอนนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับพร้อมกับตัวเทอร์โบนะครับผมเรื่องโครงสร้างเนี่ยนะครับก็คงเดิมทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถจริงได้นะครับผมผมอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมเป็นโชว์รูมรถมือสองเพชรยนต์นะครับเรามีรถมากกว่าสามร้อยคันให้ลูกค้าได้เข้ามาเลือกกันนะครับผมหากลูกค้าเข้ามานะครับก็ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับผมหรือว่าหากลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมโทรกรเพชรยนต์ add ไลน์มาเลยนะครับอยากดูจุดไหนอะไรยังไงนะครับเผื่อกรเพชรยนต์เนี่ยจะรีวิวแบบตัวต่อตัวให้เลยนะครับผมวิดีโอคอลหากันเลยนะครับผมก็จะพาดูจุดที่ลูกค้าอยากดูนะครับพาไล่ดูรอบคันเลยนะครับผมช่องทางการติดต่อผมก็อย่างอย่างเช่นเดิมเลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวสามารถ add ไลน์ได้นะครับผมหากลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาเลยมาคุยกันได้นะครับแล้วก็อย่างเช่นเดิมเลยนะครับผมรถทุกคันที่กรเพชรยนต์รีวิวนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับสำหรับใครที่ติดเครดิตติดแบ็คลิสต์นะครับโทรมาคุยกันนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมโทรมาเลยนะครับกรเพชรยนต์จะได้ไม่เหงานะครับผมโทรมากันเยอะนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้ากรเพชรยนต์จะมารถรุ่นต่อไปนะครับคอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้เลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของกรเพชรยนต์นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ